ฮัลโหล นะฮะ เอานะครับ ผมยังไม่เคยนะฮะ ยังไม่เคยเล่นกีตาร์ในเพลงของตัวเองเท่าไหร่นะฮะต้องบอกว่า วันนี้พิเศษมากๆนะฮะ แต่เดี๋ยวเราขอ check sound กันนิดนึงนะฮะอ้าว ไหนใครยังไหวอยู่ขอเสียงหน่อยได้ไหมครับ เออ เปล่าที่หาอะไรทำอยู่เนี่ยเพราะว่าเสียงกีตาร์เนี่ยยังไม่ออกนะฮะ รอกันแป๊บหนึ่งนะฮะรอไหวไหม เออ เพลงที่จะร้องเนี่ยรับรองว่า ถูกใจแน่นอนนะฮะ อ่าแป๊บนึงนะครับ เอานะฮะตอนนี้ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก่อนถามก่อนวันนี้จริงๆเนี่ยเข้ามาที่เนี่ยหนาวไหม
หนาว มาก
หนาวจริงเปล่า
จริง
หนาวแล้วอยากทำอะไร ได้ยินกันไหม อ่าโอเคนะฮะ ต้องบอกว่า ถ้าคุณกล้าขอผมก็กล้าให้ครับ เดี๋ยวนะ อิจฉาอิจฉา นะฮะ อะไรนะครับ จริงๆก็อยากกอดหมดอะแต่ว่ากลัวกลัวจะอุ่นไม่พอ นะฮะ